พยานรักแห่งเราทั้งสอง ลูกขอสัญญาว่า เมื่อเสร็จสิ้นฤดูเก็บเกี่ยวแล้ว เราจะมาพบกัน ณ ที่แห่งนี้ และให้คำมั่นว่า จะรักกันตลอดไป
ขวัญเลี้ยงมาขวัญ
เปิดมามันต้อง
เออมาเตรียมถ่ายไปเลยเปิดมาต้องมีอะไรแน่นอน โอ้ยนี่เรือนี่เรือ เออเรือโอ้ย รอดูจะเป็นอะไรต่อเราดูโอ้
ณท้องทุ่งแห่งบางกะปิกับการหวนกลับมาของเรียมพร้อมคู่หมั้นของเธอ หลังจากพ่อของเรียมได้ขายขาดให้เธอไปอยู่บางกอกเมื่อสามปีก่อน
เรียมเอ้ยห้าร้อยบาทไม่ใช่เรื่องที่พ่อเจ้าขายเจ้าไว้ พี่น่ะยอมอดมื้อกินมื้อจนเดี๋ยวนี้พี่เก็บเงินได้ห้าร้อยแล้วนะเรียม
ห้าร้อยบาท มันซื้อได้แค่รองเท้าของฉันเท่านั้นเองในขวัญ
ทำไมอะเรียมทำไมเจ้าเปลี่ยนไปขนาดนี้ แล้วนี่ยังคบเพื่อผู้ชายด้วยเหรอเรียม
ฉันจะคบกับใคร มันก็เป็นสิทธิ์ของฉันเพียงคนเดียว ฉันไปแล้ว
เรียม เรียมแล้วเองไม่รักข้าแล้วเหรอเรียม เรียม
คงมาเดินนี้คงนานไปอีกนานข้ารู้ก่อนจะตายเพราะมันแสนสุดจะแค่ เมื่อความงามใจและเรียมเอ่ยข้า คงตายแน่ จะให้เป็น พ่อกลัวแท้ เพราะรอย มันแรง เสียแล้
ลมหัก
ว เรียมเอ่
เล่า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 
ย
เอาไปให้ท่านพี่ท่านไหนะ มันพ้นตายแล้วได้เดียวนี่
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ เออยังไง มันรับ อืมขาด อีกคิวอีกคิว โอ้ โอ้
แอบเดี๋ยวมันรถก่อน
<laughs> เอา
บอกบรรยากาศแห้ง
อุ้ย
เอาหมดแล้วพูดขอโทษครับ
นอกก็จริงหรอพี่
มันก็แค่หุ่นเชิดไม่ต่างอะไรกับนางบำเรอของพี่หรอก
ชอบชอบไอ้ตัวเนี้ย
คุณสมชาย พอกันที กับรักจอมปลอม ฉันขอกลับไปอยู่ทุ่งบางกะปิของฉันเหมือนเดิม ลาก่อนผู้ดีบางกอก เดือนห้า หน้าแล้ง ลมแรงพัดช่อมะม่วงเจ็บหัวใจเหมือนไฟเผาสวงเขาลวงเขาเลี้ยงเขาชิงเขา
มาม่วง
หวนกลับสุพรรณ มา
แล้วน้ำเงิน
สายันยอด
แล้วน้ำเงินน้ำเงิน
แม่ไม่ช่วยให้พ้นความ
น้ำเงินต่อไปน้ำเงิน
จะผูกคอตาย
เฮ้ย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  เหยียบ
จำปา
เอา อุ้มบน
พี่ขวัญจ๋า ฉันขอสาบานว่าฉันจะไม่มีวันทอดทิ้งพี่ขวัญ ไปจนกว่าเราจะตายจากกัน
นี่ข้าฝันไปหรือเปล่าเรียม
กอดฉันสิจ๊ะพี่ขวัญ พี่จะได้รู้ว่าพี่ไม่ได้ฝันไป อภัยฉันด้วยนะพี่ขวัญ
อุ้ยอุ้ยหัว
พี่รักเจ้ายิ่งชีวิตพี่ ทำไมพี่จะให้อภัยเจ้าไม่ได้เล่าเรียม
วางไก่พูด
<laughs>
แดดแดดแดดมาแล้วแดดมาอีกแล้ว ขอให้ถอยที่ติดประธานด้วยนะ สิบสองนาทีครับ เขาเขาให้เรือได้สามนาที ท้ายท้ายท้าย ใส่ซองยัง ใส่